ป้าสองสาวนี่คือแล้วไวแท้
ดาวให้แม่แดงด้วยนะคะ
ไอ้นิ่งคือพร้อมก่อนหมู่เถอะวะ
วันนี้แต่งหน้าแล้วแล้วค่ะ
ป๊าด
หมอลำไหม
คือแต่งพร้อมกันอยู่คือแล้วก่อน
หมอลำใหม่ค่ะฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ
หมอลำไหมก็เลยเปล่า
ว่า
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อ
เมย
หมอลำใหม่ค่ะ
เออเออ
หมอลำไม่หนาเก่าจ้า
<laughs> มือ
หน้าเต็มหน้าเต็ม
เออ
คันผู้ใดมาตาปีกาย
ขึ้นกว่าเก่า
อืม
เนี่ยมันสิมางานเดียวกันหนาเก่าค่ะ
ไปธนาคารหมู่บ้านนั่นหนาว่าตรงปกพะ
ฮะ
หน้าว่าตรงปกแม่เขา
นะว่า
เอาเอ้ยยังได้ไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่กันยังวะ
กล้อง ยังว่าอยู่
นั่นได้ไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่ย้อนเข้าธนาคารถอนเงินบ่ได้
เออหนูก็เป็นอย่างนั้นเลยแม่
หน้ามันไม่ตรงกันกับบัตรประชาชนเก่า <laughs> เอากะอีหลี
อีหลี ฝากเงินไม่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาเด็กๆไปถ่าย MV อยู่ที่กรุงเทพนะคะ โปรดเอาเสื้อผ้าไปแต่พอใส่
ว้า
ย้ำ
คนละกระเป๋า
คนละกระเป๋าใหญ่
ย้ำ โปรดเอาเสื้อผ้าไปแต่พอใส่
กระเป๋าแบบใหญ่เลย
สบู่แชมพู บีบใส่ถุงอันถุงใสไป อย่าเอาไปเบิดขวด <laughs>
ข่อยนาย
อุ้ยเด็กหน่อยสมนีมาแต่งหน้าแล้วไว้บัดเฮานะ แต่งบ่ไปบ่มา
สีนอนสีนอนเอาแห้งซะก่อน
สินอนจังไดนี่ไอ้เหลิมเจ้านอนแล้ว <laughs>